นี่ค่ะ เริ่มเลยค่ะ
วิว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 
หยุดค่ะ
โอ้โห นี่ครั้งแรกคุณก็ได้รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ฉันอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย ยังไม่เคยกินไวน์เลยนะคะ
เออ คุณนี่โชคดีจริง ๆ เลยนะครับ คุณกลับไปเถอะ แล้วอย่าไปบอกใครนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะ ผมขาดทุนหมดแน่
จ้ะจ้ะฉันไม่บอกใครหรอก
เนี่ยขุดตรงนี้แรงสิ
ขุดอยู่
เขาขุดให้แรงๆสิครับ
มันแรงแล้ว
ถูกจังเลยเนี่ย
นี่ทุกคน รีบไปกันเร็ว มีรถชิงโชคมาจากกรุงเทพอะอยู่ตรงนู้น ลงทุนแค่100ได้ไวน์ขวดเป็นพันเลยนะ
โห ได้จริงเหรอเนี่ย
พี่ฉันอยากชิมไวน์แบบเขาบ้างอะ
แต่นี่เป็นเงินเก็บที่เราต้องจ่ายค่าเทอมให้ลูกนะ
ฉันอยากเล่นนะ
เออก็ได้ งั้นลอง100ตาเดียวพอนะ
รถชิงโชคที่ว่าจอดอยู่ไหนแต้ม พาพวกเราไปเร็ว
ได้ดิ รถมันจอดอยู่ทางโน้นอะรีบมาเร็ว เดี๋ยวรถเขาจะย้ายไปหมู่บ้านอื่นนะ เร็วเร็วไป
ว่าแต่รสชาติไวน์เป็นยังไงนะ ตั้งแต่ฉันโตมาเนี่ย ยังไม่เคยได้ลองชิมเลย ลองพี่ด้วยทุกคน
นี่ไง รถชิงโชคมันอยู่ตรงนี้ โอ้
โอ้โห ไวน์ต่างประเทศของดีจริง ๆ ด้วย
เห็นไหม เชื่อฉันหรือยัง
เอ้ยพอละพอละ อย่าดูเยอะ เดี๋ยวของมันเก่าหมด ถ้าชอบอะไรเนี่ย ก็แทงกันมาเลย
ฉันแทงไวน์ขวดนั้นค่ะ
ผมด้วยคน
ฉันด้วยจ้า
รถชิงโชคของผมเนี่ย ถ้าแทงไปแล้ว รับรองว่าได้รางวัลทุกคนครับ ส่วนจะได้อะไรนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับดวงของพวกคุณ พร้อมกันหรือยังครับ
เธอพูดเลย
เอาเลยที่รักเอาเลย
เริ่มเลยค่ะ
งั้นก็ วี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 โอ้ผมบอกแล้วครับ ว่าได้รางวัลทุกคนแน่นอน
แค่ลูกอม
นี่นะครับ ครับ ครับ ครับผม
แต่ว่าเมื่อกี้แต้มได้ไวจริงๆนะทุกคนก็ดูนี่ดี
บิวว่าเราลองใหม่อีกรอบไหม
เฮ้ยค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อีกสักร้อยหนึ่งจะเป็นอะไรไป
นายพูดเลย
เริ่ม
วี
โอ้ ลอยเลย
ไปไกลเลยนะครับเนี่ยครับผม
ขนมอ่ะ โอ้ยต่างกันหมดแล้วเนี่ย แต้ม ไวน์ขวดเนี้ยขอชิมหน่อยได้ไหม
โอ้ ไม่เอาอ่ะฉันไม่ให้
ขอชิมหน่อยก็ไม่ได้
ขี่หัว
โอ้นี่
อะไรกันเนี่ย
นี่คือจอบที่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายของผมให้ไว้ ผมเหลือแค่นี้แล้ว ผมขอแทงครั้งสุดท้าย
โอ้ย อะไรกันพวกคุณแทงแค่นี้ก็หมดตัวแล้วเหรอ ถ้าพวกคุณไม่มีเงินแทงเนี่ยผมจะเปลี่ยนไปหมู่บ้านอื่นแล้วนะ
ไม่ต้องมองหน้าพี่เลยหมดแล้วเนี่ยเงินค่าเทอมลูก
ขอยืมพ่อแกให้หน่อยดิ
ที่บ้านก็ไม่เหลือแล้ว
หมู่บ้านเนี้ยมีแต่คนจน เปลี่ยนไปขายหมู่บ้านอื่นดีกว่า
เดี๋ยวไปครับเดี๋ยว
ชอบตอนเนี้ย
จะรีบปิดร้านไปไหนล่ะ ผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านเนี้ย ยังไม่ได้เล่นเลยนะ
สวัสดี
ครับพ่อผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ครับช่วยพวกเราด้วยนะครับ พวกเราอะเล่นกี่รอบกี่รอบก็แพ้ทุกรอบเลยครับ ตอนนี้ไม่เหลือเงินจ่ายค่าเทอมให้ลูกแล้วครับ
ใช่ครับผมก็บอกแบแล้วครับ
ฉันก็ไม่มีแล้วเหมือนกันค่ะ
เป็นถึงผู้ใหญ่บ้านอ่ะ คงจะมีเงินเก็บเยอะสินะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมอ่ะจะเพิ่มเงินรางวัลให้ สมฐานะกับผู้เล่นแล้วกันนะ แต่มีข้อแม้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องแทงตาละ 1,000 บาท เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยผู้ใหญ่บ้านอ่ะยังจะกล้าเสี่ยงไหม
ได้สิครับ ผมไม่มีปัญหาหรอก
เริ่มเลยค่ะ วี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  วีวีวี บอกหยุดได้เลยนะคะ
หยุด ไม่ได้หรอก หยุด ไม่ได้หรอกเธอ หยุด ตรงไหนดีกว่า หยุด ตรงไหนดีกว่า
พ่อผู้ใหญ่บอกอยู่สักทีสิคะแขนฉันเนี่ยมันก็เมื่อยเป็นเหมือนกันนะ
ก็หยุดแล้วนี่ไง แถมชี้ไปที่รางวัลด้วย และผม ก็ได้รางวัลที่หนึ่งด้วย ทุกคนครับ รางวัลที่ผมได้มา ผมจะมอบคืนให้ทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับผู้ใหญ่
นี่มันโกงกันชัดๆผมไม่ขายแล้วผมจะไปขายที่อื่น
เฮ้ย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 
จะหนีไปไหนได้ คุณมาโกงลูกบ้านผมถึงขนาดนี้
นี่กุญแจรถผมไปอยู่ที่คุณได้ยังไงอะ
ผมมีทางเลือกให้คุณอยู่สองทางนะ โดยทางที่หนึ่งเนี่ยผมจะให้ชาวบ้านจับตัวคุณไว้ แล้วให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับตัวคุณ ข้อหาอย่างคุณเนี่ย คงโดนจำคุกไม่น้อยกว่า1 ปี
แล้วทางที่สองอ่ะ
ส่วนทางที่สองเนี่ยคุณต้องช่วยชาวบ้านขุดคลองเป็นเวลา6 เดือน จะเอาอย่างไหนล่ะ ผมให้คุณเลือก
ผมยอมขุดคลองก็ได้ ว่าแต่ไอ้คลองที่ให้ขุดเนี่ยมันใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่ไม่ใหญ่อ่ะเดี๋ยวก็ไปดูเอง อันบะเละบะเล่นอ่ะ
โอ้โห โคตรใหญ่เลย
เร็วๆสิตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ครับ
เฮ้ย ขุดดีแล้ว
ตรงนี้เนี่ยเห็นไม่เรียบร้อยเลยเนี่ย
ผิวจะเสียหมดแล้วไม่ขี้ไหม
อย่าพูดมากทำรีบๆทำ
ไม่น่าเลยอ่ะ